สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พบพ้อกับช่องนาย ชาแนล ครับพี่น้องนี่ครับ มาเบิ่งความคืบหน้าครับความคืบหน้า สร้างมื้อนี้ครับ มันเริ่มก่อขึ้นแล้วส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งกะเทนะครับ เสาข้างบนให้ทับเข้าไปอีกทับหลังเข้าไปอีกพี่น้องนะครับ วันนี้ก็คึกคื้นนะครับถึงรถแมคโครน้อยนะครับ ถึงสร้างเข้ามาหลายนะครับมื้อนี้ คึกคื้นเป็นพิเศษเลยนะครับ นี่แหละครับความคืบหน้าล่าสุดเลยพี่น้องนะครับ หลังจาก นะครับตักดินขึ้นมาอีกนี่ครับ ดินก็สิเต็มแน่จักหน่อยนะครับ พี่น้อง แมคโครหน่อยกำลังทำงานอยู่ ปรับพื้นที่นี่ครับใหม่นี่ครับหลังบ้าน นะครับให้พ่อของพ่อเอก พ่อก็เตรียมหว่านข้าวแล้วนะครับเพิ่นสิเตรียมหว่านข้าว เห็นเพิ่นว่านี่ครับเพิ่นสิดันเข้ามาเองพี่น้องดันดินดันดินเข้ามาเองนะครับใส่แมคโครนี่ครับเก็บหมดเลยนี่ครับพวกเศษพวกปูนนะครับมันหล่นใส่หน้าก็เก็บขึ้นมานี่ครับตักขึ้นมาให้หมดนี่ครับพี่น้อง นะครับเช้านี้ก็พบพ้อ ครับกับการทำงาน ในรูปแบบหนึ่งพี่น้องนะครับวันนี้ อืม หลายรูปแบบนะครับให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ นะครับกำลังขึ้นคานนะครับเททับหลัง เพราะว่าเพิ่นสิก่อปิดเลยพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งการทำงานซุมื้อล่ะครับนะครับการทำงานของช่างบ่ว่าแต่สิสมปูนว่าแต่สิก่ออิฐนะครับเทคานเททับหลังนะครับหรือว่าขุดหลุมนะครับ ให้เบิ่งหมดครับ บ่มีหยังปิดบังพี่น้องทางบ้านนะครับให้เบิ่งทุกรูปแบบ ครับในช่างเฮา นี่ครับเสาเฮานะครับก่อนสิก่ออิฐเฮาก็ต้อง จะเสริมเหล็กเสียบเหล็กเข้าไปก่อนนะครับจะก่อเด้อพี่น้องนะครับ บ่แม่นก่อไปตามนะครับ อืม บ่แม่นจับอิฐได้ก่อเลยเด้อพี่น้องเราต้องเสียบเหล็กเข้าไปนะครับเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับเอาสว่านเจาะ นะครับ นี่แหละครับ ความคืบหน้าล่าสุดพี่น้อง อันนี้ก็คือเขื่อนนะจักหน่อยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้าน พี่น้องกับเบิ่งซุมื้อนะครับ ผมก็อ่านคอมเมนต์ซุมื้อแหล้วครับ เห็นทุกคอมเมนต์ที่พี่น้องเมนต์เข้ามานะครับ แนะนำแหน่นะครับ ให้กำลังใจแหน่ครับ เป็นเรื่องปกติพี่น้องนะครับ ความคิดเห็นแต่ละคน งานแต่ละส่วนก็บ่แม่นง่ายๆพี่น้องนะครับ เฮ็ดกำแพงแล้วก็นี่ครับ งานยากก็คือ ทุบบ้านนี่แหละพี่น้องนะครับรื้อบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนี่ครับรถแมคโครนี่ครับเพิ่นจกฮอดไสแล้วพี่น้อง หลังจากไปเบิ่งการทำงานนี่ครับ ไปเบิ่งแมคโครน้อยของเฮานี่ครับ เก็บพื้นที่หลังบ้านฮอดไสแล้วนะครับ นะครับ ฐานกับเสานะครับเหล็กเฮาก็เตรียมพร้อมแล้ว ส่วนหน้าบ้านนี่ครับ เห็นว่าสิได้ขุดมื้อนี้พี่น้องนะครับ หน้าบ้าน ส่วนหน้าบ้านของเฮานะครับก็เตรียมเหล็กไว้แล้ว แมคโครเฮาก็สิมานี่ครับ มาขุดให้มันเรียบร้อยแล้วมื้อนี้คันแมคโครมาเพราะว่า นะครับ ซ้ำแมคโครมาก็สิเฮ็ดให้มันเรียบร้อยพี่น้องนะครับ แต่ละส่วน เป็นไงพ่อใหญ่แปลนดีบ่ อ่ะ อ่านี่พ่อใหญ่พ่อของพ่อเอกครับ สุดยอดบ่ สิว่านเขาเนาะตอนนี้ นี่ครับ นี่พ่อของพ่อเอกมาคุมงานเองพี่น้องมาเบิ่งแมคโครหน่อย นี่ นะครับ แปลนดีเลยนี่ครับพี่น้อง อันรถไถเฮาก็ดันจนว่าพี่น้องพ่อใหญ่ นี่ครับ มาคุมงานเองเลยพี่น้องครับ มื้อนี้เอามาเบิ่งครับ บ่ได้สิได้หว่านข้าวน้อนี่ครับ อีกบ่โดนแล้วครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มื้อใดสิหว่านข้าวครับ อีกสองสามมื้อเนาะ กำลังพอดี เออมันแห้งก่อนจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นคานเก่าครับ คานเก่าที่รื้อออกจากนี่ครับหม้องห้องน้ำพี่น้องนะครับ อันนี้บ่ไว้เฮ็ดทางลงบ่หรือจั่งใด หรือขุดขึ้นหมดเลยบ่ ผมบ่ต้องเฮ็ดก็ได้ ให้ตักขึ้นหมดเลย โอ้มีทางลงอยู่บ่ยากดอกนะครับให้แมคโครตักขึ้นนะครับ ขึ้นหมดเลยพี่น้องนะครับ แมคโครน้อยทำงานดีขนาดพี่น้อง ราคาสูงเลยครับ น้อยๆส่ำนี้นี่แพงบ่ค่อย แม่นบ่พ่อใหญ่ น้อยๆส่ำนี้ก็แพงเลยผมว่า คันมีงานคันเพิ่นมีงานซุมื้อก็เป็นตาซื้ออยู่ผมว่า ไว้ถ้าตักนั่นตักนี่ คันไว้ถ้าตักฝุ่นเนาะในคอกงัวคือสิดีเนาะ <laughs> แม่นครับ แต่คือคือสิบ่คุ้มดอกคันตักฝุ่น <laughs> นี่พี่น้องว่าเล่นเว้ากับพ่อใหญ่นี่ครับพ่อพ่ออีมาเบิ่งเรามาเบิ่งงานมาเบิ่งแมคโครน้อยนะครับ นี่แหละครับคลิปนี้ก็ อ่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเบิ่งข่าวสารบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับให้พี่น้องทางบ้านได้ติดตามรับชมกันคลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ